สวัสดีค่ะ พบกับ Patoomrat Story ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราจะพาชมวิวนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชมวิวข้างบน แต่ก่อนอื่นเราก็มาเดินดูร้านขายสินค้าของที่นี่ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีร้านเสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ มีหมวก แล้วก็เป็นของ gift gift shop อะค่ะ เล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็มีผลไม้พื้นเมืองนะคะ ร้านนี้นะคะมีสินค้าของชาวดอยนะคะ อันนี้เป็นพวกกำไล พวกเอาไปแฝงกระเป๋ากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บน่ารักสำหรับวัยรุ่นนิยมนะคะ แล้วก็มีกำไลเงิน กระเป๋าหมวก หมวกชาวเขา หมวกชาวเขาใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังปักเลยนะคะ เออ ดูน้องน้องเขากำลังปักหมวกเองเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มี สินค้าพื้นเมืองอีกนะคะ มีเป็น เป็นขนมค่ะ เป็นขนมสินค้าพื้นเมืองนะคะ โอ้มีหมวกสวยๆ มีกับสร้อยสวยๆ สร้อยชาวเขา น่ารัก เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกที เราเดินสำรวจให้ทั่วก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ อันนี้เป็นชุด ชุดแบบล้านนาแบบชาวเขา อันนี้ชุดแบบชาวเขา น่ารักนะคะเนี่ย มีโครงการคนละครึ่งด้วย อันนี้เป็นลูกเสียนท้อ แล้วก็ส้มสายน้ำผึ้ง แล้วก็บัวหิมะค่ะ อันนี้ผลิตผลของ บนดอยนี้ค่ะ อันนี้เป็นผลิตผลของบนดอยนี้นะคะ เราไปดูต่อค่ะ ร้านไวน์ เหล้าหมาใจดำ <laughs> ไวน์ผลไม้ วอดก้า ชิมฟรี ชิมไหมตากล้องช่างภาพ
อ่ะชิมฟรี
<laughs> ร้านนี้มีแยมสตรอเบอรี่นะคะ ขวดละแปดสิบบาท อันนี้ดอกเก๊กฮวยค่ะ โอ้โห
ตกใจหอยเจ้า
แต่ดอกเก๊กฮวยจ้ะ
ตกใจ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เพลงละแปดสิบบาท
ค่ะอ๋อแผ่นละแปดสิบ แล้วแล้วก็มีผลไม้อบแห้ง
มีหญ้าหวาน
มีสตรอเบอรี่อบแห้ง มีน้ำเสาวรสนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ อันนี้ลูกสตรอเบอรี่คลุก
เจ้า
แก้วละยี่สิบ นี่ไม้เกี้ยนะคะ ไปจุดไฟค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูร้านอื่นบ้างค่ะ เดี๋ยวขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดพื้นเมืองค่ะ อันนี้กระเป๋า อันนี้กระเป๋าค่ะ อันนี้มีมะระหวาน อันนี้ลูกมะระหวาน อันนี้อโวคาโด อโวคาโดค่ะ
หอมญี่ปุ่น
อันนี้ยอดยอดยอดมะระหวาน ยอดมะระหวาน โอ้ยดูต้นหอมญี่ปุ่น ต้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ หอมญี่ปุ่น เอ้ยหยิบของเขา <laughs> นี่ร้านบ๊วยค่ะ
ข้าวปุ๊ก
ครับปุ๊กไม่เป็นไงครับปุ๊ก ขนมม้งเหรอ วิวด้านหลังนู้นนะคะ เป็นวิวภูเขาที่มีรีสอร์ทแล้วก็แคมป์นะคะ ที่นักท่องเที่ยวเขาไปพักค้างคืนกันที่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็มีไร่ที่ทำเป็นแบบขั้นบันไดด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีหมอกลอย เต็มไปหมดเลย แล้วก็อากาศนี่เย็นนะคะ ขึ้นมาบนนี้สดชื่นมากเลยค่ะ เต็มอิ่มกับบรรยากาศดีๆของม่อนแจ่มเลยค่ะ ข้าวเหนียวผสมกับอะไร
อันนี้ไม่ได้ผสมเป็นข้าวล้วนๆเลยค่ะ
ข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
เอาเข้าไปตำ
อ๋อข้าวเหนียวเอาไปตำ ข้าวเหนียวดิบ
เอาเอานึ่งก่อน
อ๋อข้าวเหนียวนึ่งแล้วไปตำ ตำแหลกแล้วเข้ามา
ค่อยเอา
คล้ายๆข้าวแดกงาของกะเหรี่ยงนะ กะเหรี่ยงเขาชื่อว่าอะไรนะข้าวอะไรนะ
ข้าวแดกงา
เหมือนกัน
โอเค
อันนี้เรียกข้าวปุ๊ก
พอ พอดีนะ
แม่พูดนะแม่พูดนะ เราซื้อส้มสายน้ำผึ้งค่ะสามกิโลร้อยและก็อโวคาโด้พันเฮส กิโลละหนึ่งร้อยค่ะ เราซื้อมาได้มาสามลูกค่ะ เรามาชมม่อนแจ่ม จนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ขอฝากให้กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์อ้อและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย